กราบสวัสดี FC แฟนคลับน้องไรอัลกาจบัณฑิต พบกันอีกแล้วครับกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินคนดังที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะนำผลคะแนนอัปเดตการโหวตในการล่าแต้มของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเรดิโออวอร์ดหาศิลปินชายหญิงยอดเยี่ยมจากคลื่นวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของคนไทยทั้งประเทศ ทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้มีการอัปเดตผลคะแนนของศิลปินยอดนิยมตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงณวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา มีคะแนนดังนี้ ลำเพลินวงศกร 0.97% การทศนะ 1.19% เบียร์พร้อมพงษ์ 1.37% ก้องห้วยไร่ 1.56% ไม้พิลมพร 1.85% ตรีชัยนรงค์ 2.30% ไผ่พงศธร 3.65% มนแคนแก่นคูณ 6.91% นันอนันต์ 10.51% และไรอัลกาจบัณฑิต 41.91% ซึ่งผลการโหวตนี้นะครับยังมีต่อไปจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ ยังมีเวลาอีกหลายวันนะครับรีบๆไปโหวตให้กับศิลปินที่ท่านรักได้ขึ้นแท่นศิลปินยอดนิยม ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเรดิโออวอร์ดของคนฟังทั่วประเทศ สำหรับคลิปนี้ขออัปเดตผลการโหวตลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเรดิโออวอร์ดไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในการอัปเดตครั้งต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ